ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กระผมนายวัชระ เพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่สนามหลวง2และปรากฏว่านี่บริเวณที่ท่ารถเมล์กสมก ซึ่งเป็นรถที่บริการพี่น้องประชาชนสาย 91 ก จากสนามหลวง2ไปบางกอกใหญ่และบางคันก็เลยไปถึงสนามหลวง2นี่ที่นี่คือบริเวณท่ารถเมล์และดูครับฟุตบาทมีเหล็กเส้นนะครับมีเหล็กเส้นคือโชว์เหล็กแต่ว่าปูนไม่รู้หายไปไหนและอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับ คนชราหรือพี่น้องประชาชนที่มองทางไม่ชัดเจนอาจจะสะดุดลวดเส้นนี้แล้วล้มหัวขมำฟาดพื้นได้เพราะฉะนั้นจึงกราบเรียนไปยังท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าการกรุงเทพมหานครได้โปรดสั่งการให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความปลอดภัยในสนามหลวง2เป็นการด่วนขอกราบขอบพระคุณ